สวัสดีครับ พบกับรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ปัจจัยที่มีผลต่อลักษณะอากาศในวันนี้นะครับ ความกดอากาศต่ำนะครับผม เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศร้อนโดยทั่วไป แล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยในบางพื้นที่ก็จะมีอากาศร้อนจัดนะครับผม แล้วก็ยังมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้นะครับ ผมจะอยู่ที่ สี่สิบ สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศานะครับผม แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศานะครับผม โดยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดมุกดาหารนะครับผม แล้วก็นครราชสีมานะครับผม โดยที่อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ผมจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ศรีสะเกษนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผมก็มีอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน